สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Felicity Love Tarot นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิป pick a card กันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับ topic น่ารักน่ารักของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เฟย์ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่การสนับสนุนช่องของเฟย์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ หวังว่าจะดูกันไปเรื่อยๆ เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะ สำหรับ topic ของเราในวันนี้ค่ะ ก็คือสิ่งที่คุณทำแล้วต้องตาต้องใจของผู้คนรอบข้างคืออะไร สิ่งที่คุณทำแล้วต้องตาต้องใจผู้คนรอบข้างคืออะไร เราให้ไพ่บอกกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เฟยมีการให้เลือกสามใบนะคะ อันนี้การ์ดใบที่หนึ่งค่ะ การ์ดใบที่สองค่ะ แล้วก็การ์ดใบที่สามค่ะ เลือกการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วค่ะ เฟยทำ time stamp ไว้ให้นะคะในช่อง description box แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เลือกเวลาของการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับ ท่านที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่งนะคะ การ์ดใบนี้นะ uh, The Inquisitor นะคะ ตัวคุณเองอะค่ะเป็นคนที่ uh, ชอบที่จะศึกษาหาความรู้นะคะ อะไรก็ตามที่มันแบบว่าเป็นเรื่องลึกลับ เป็นเรื่องลี้ลับ หรือว่าเป็นเรื่องที่ผู้คนเขาพูดกันว่า เอ้ยมันยากนะ มัน มันน่าจะ อืม มีคนไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณได้ยินอะไรแบบเนี้ย คุณจะรู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันกระตุ้นความอยากรู้ของคุณ แล้วคุณก็จะไปศึกษาค้นคว้านะคะ ไปหาคำตอบสำหรับเรื่องนั้นๆนะคะ ให้ได้เลยนะ คุณจะรู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันยากจริงๆหรอ แล้วมีคนเคยทำได้ไหมอะ แล้วถ้ามีคนเคยทำได้ แล้วทำไมตัวคุณจะทำไม่ได้อะไรในลักษณะนี้อะนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ชอบที่จะหาความรู้นะคะ คุณเป็นคนที่แบบในตอนนี้นะ มีความสุขในชีวิตมากๆนะคะ เพราะว่าตัวคุณนะคะ มีศรัทธานะคะ ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ คุณอาจจะมีความเชื่อในเรื่องของเอ่อการเรียนรู้นะคะ ว่าคนเราเนี่ยเรียนรู้ได้เสมอ แล้วก็เรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขกับการที่ได้รู้ หรือว่าได้เรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ มีพลังงานของ Explorer นะคะ คนที่ชอบที่จะศึกษาหาความรู้ แล้วก็เรียนรู้อะไรไปเรื่อยๆค่ะ อะไรที่ไม่เคยรู้ก็พยายามที่จะรู้ แล้วพอรู้แล้วก็มีความสุขนะคะ บางอย่างนะคะที่คุณได้เรียนรู้มา คุณก็จะมีการ reflect นะคะ หรือว่ามีการที่จะพยายามเอามาสะท้อนคิดนะคะว่า เอ้ย รู้แล้วยังไงหรอนะคะ ถ้าบางอย่างที่แบบรู้แล้วเราก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะ รู้แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณอะไรขนาดนั้นนะคะ คุณก็ปล่อยผ่านแล้วก็พยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ที่มันจะเกิดประโยชน์กับชีวิตของคุณมากกว่า อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าได้รู้ในเรื่องส่วนตัวของคนอื่น หรือว่าเรื่องของความผิดพลาดของคนอื่นที่ไม่ได้ส่งประโยชน์กับตัวคุณนะคะ คุณก็รู้สึกว่าเออเรื่องแบบนี้ไม่รู้ดีกว่า แล้วก็ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ได้เก็บมันมาไว้ในความจำของคุณนะคะ ใครจะจำก็จำไป แต่คุณขอไม่จำนะ ขอไปรู้เรื่องอื่นดีกว่า อะไรแบบนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะ เป็นคนที่แบบว่ารู้ว่าตัวเองอะค่ะ มีประโยชน์ แล้วก็มีคุณค่ากับเรื่องใดสิ่งใด แล้วก็ไขว่คว้าสิ่งนั้นนะคะ สร้างประโยชน์ให้สร้างความสุขให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ อืม ดีกว่าที่จะไป รู้เรื่องของคนอื่นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อ่า เข้าสู่ topic ของเรานะคะว่าทาโร่สำหรับนี้อยากจะบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเป็นนะคะ แล้วมันต้องตาต้องใจของคนรอบข้างนะ คืออะไรนะคะ ต้องตาก็คงจะเป็นในเรื่องของบุคลิกภายนอกเนาะ ต้องใจก็น่าจะเป็นในเรื่องของลักษณะนิสัยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิ่งที่คุณเป็นแล้วมันต้องตาต้องใจนะคะ ผู้คนรอบข้างของคุณคืออะไร จากหน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมาได้นะคะ เฟย์มองเห็นว่าตัวคุณนะคะต้องตาต้องใจผู้คนนะคะ ทั่วไปเพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่รู้จักตัวเองนะคะ รู้จักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าของคนอื่นด้วยนะคะ คุณรู้ว่าทุกคนนะคะเกิดมาเนี่ยมีความแตกต่างกัน มีเป้าหมายชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะคะ มีปัจจัยในการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันด้วยนะคะ คุณเข้าใจสิ่งนี้เป็นอย่างดีนะ ดังนั้นนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่า คุณรู้ว่าตัวคุณนะคะจะต้องให้ความสำคัญกับอะไรเป็นอันดับแรกนะคะ นั่นก็คือคุณควรที่จะให้ความสำคัญกับตัวเอง กับอนาคตนะคะ กับพลังงานของคุณนะคะ ความก้าวหน้าในเรื่องของร่างกายจิตใจนะคะ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็สมดุลนะคะกับพลังงานทางด้านจิตใจของคุณนะคะ คุณจะต้องมีสุขภาพจิตที่แข็งแรงด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคุณเข้าใจในสิ่งนี้ คุณก็เลยไม่ค่อยที่จะเอาตัวเองอะค่ะไปผูกติดกับเรื่องของคนอื่นมากนักนะคะ คุณจะสร้างความสุขให้กับตัวเอง โดยการที่จะเข้าใจจิตใจตัวเองนะคะ บริหารร่างกาย บริหารจิตใจนะคะ บริหารการงานการเงินของคุณนะคะ คุณจะทำงานของคุณน่ะอย่างเต็มที่เต็มความสามารถเพื่อที่คุณจะได้สามารถหาเงินนะคะ สร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณ แล้วคุณเองอะค่ะก็จะมีการสร้าง balance นะคะในการสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง มีความสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะ มีคนที่คุณสามารถพูดคุยได้อย่างสบายอกสบายใจนะคะ แต่ก็จะไม่ได้เป็นการในลักษณะของเปิดเผยตัวตนของคุณไปทั้งหมดนะคะ แต่ว่าจะเป็นการในเรื่องของการเลือกคบคนที่เขาอะค่ะ เป็นคนที่หวังดีกับคุณในชีวิต เป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีจิตใจดี อบอ้อมอารีนะคะ คุณสามารถช่วยเหลือเขา เขาสามารถช่วยเหลือคุณในบางเรื่องบางอย่างบางประเด็นนะคะ support ซึ่งกันและกัน พากันไปสู่ความเจริญก้าวหน้าได้อย่างบริสุทธิ์ใจอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ ผู้คนเขามองว่าคุณวางตัวได้เป็นอย่างดีนะคะ สิ่งที่คุณทำมันต้องตาเขา สิ่งที่คุณเป็นมันต้องใจเขานะคะ ถ้าใครที่จะเข้ามาหาคุณก็ต้องจริงใจกับคุณ แล้วเขาก็จะได้รับความจริงใจกับคุณ แล้วก็ความช่วยเหลือจากคุณนะคะตอบแทน แล้วเนี่ยค่ะ มันคือแบบความต้องตาต้องใจเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคลิกรูปร่างหน้าตานะคะ แต่เป็นความที่แบบว่าใจแลกใจนะคะ การกระทำที่ดีก็จะได้รับการกระทำที่ดีตอบแทน จิตใจที่ดีก็จะได้รับจิตใจที่ดีตอบแทนเช่นเดียวกัน แบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าใจใจเนาะ ก็เป็นสิ่งที่คุณทำอะค่ะ แล้วมันต้องตาต้องใจคนรอบข้างของคุณนะคะ สำหรับท่านที่เลือกการไปที่หนึ่งค่ะ ต่อกันนะคะสำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สองนะคะ ท่านที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ การ์ดใบที่คุณเลือกคือ Snake นะคะ Snake ตรงนี้ค่ะ มันเป็นเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะ พลังงานของคุณในตอนนี้มีความระมัดระวังนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ไม่ได้ชอบที่จะคิดไม่ดีกับใครหรือว่าไม่ได้ชอบที่จะทำร้ายใครนะคะ ตัวคนเป็นคนที่นิ่งๆซะด้วยซ้ำอะ แต่ด้วยความที่บุคลิกนิ่งๆของคุณเนี่ย มันทำให้คุณดูแบบว่าบางทีก็ดูเหมือนไม่ค่อยเป็นมิตรนะคะ ความที่หน้านิ่งของคุณก็จะดูเหมือนโกรธ คือบางคนเขาเกิดมาโชคดีนะคะ เขาหน้านิ่งแต่ดูเป็นมิตร แต่หน้านิ่งของคุณเนี่ยมันดูแบบดูแบบโกรธ ดูไม่เป็นมิตรอะนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้คนนะคะ เขารู้สึกว่าการที่คุณนิ่งเนี่ย คุณดูไม่เป็นมิตรเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ บวกกับว่าคุณเป็นคนที่ระมัดระวังระแวดระวัยอะค่ะ ถ้าใครไม่ทำคุณให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัยก่อนเนี่ย คุณก็จะอยู่ของคุณนิ่งๆนะคะ แต่ถ้าใครมาทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วก็คุณพร้อมนะคะ ที่จะจัดการกับเขาได้หรือว่าให้บทเรียนกับเขาได้นะคะ นั่นเป็นเพราะว่านะคะ คุณเคยมีประสบการณ์ของการที่แบบว่าคุณน่ะได้รับบทเรียนนะคะ จากความที่คุณไว้ใจคนมากเกินไปอะค่ะ การที่คุณอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆของคุณเนี่ย มันสามารถทำให้ใครก็ตามเนี่ยที่เขาคิดไม่ดีกับคุณ เขาสามารถเข้ามาในพื้นที่ของคุณ แล้วก็ทำให้คุณนะคะ รู้สึกแย่ได้นะคะ คุณถูก เอ่อ เขาเรียกว่าคุณถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ หรือว่าถูก take advantage ไปนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนนิ่ง เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะทำร้ายใครหรือตัดสินใครอะค่ะ แล้วนั่นน่ะมันทำให้คุณได้เรียนรู้ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณฉลาดขึ้นนะคะ ทำให้คุณระมัดระวังในการที่จะไว้ใจใครอะค่ะ เหมือนกับคุณนะคะมีพิษนะคะ กลายเป็นคนที่แบบว่ามีพิษมากขึ้นจากที่ตอนแรกอะคุณไม่ได้ไม่ได้มีพิษส่งร้ายกาจอะไรเลยนะคะ คุณเป็นคนที่แบบใจใจนะคะ ให้ใจมาให้ใจกลับ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้รับก็คือคนที่เข้ามาเอารัดเอาเปรียบคุณนะคะ มาเอาประโยชน์จากความไว้วางใจของคุณ มันก็เลยทำให้คุณนะคะ ต้องเรียนรู้ที่จะสร้างพิษสงของคุณขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำไม่ดีกับคุณนะคะ คุณก็จะจัดการเขาได้นะคะ เขาก็จะได้เรียนรู้ว่าคุณที่อยู่นิ่งๆเฉยๆเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่จะ มาเอารัดเอาเปรียบนะคะ มารังแกคุณได้ง่ายๆนะคะ คุณเรียนรู้ในสิ่งนี้มากขึ้น แล้วคุณก็เก่งมากขึ้นในการที่จะอ่านคนนะคะ คุณเชื่อใจคนได้น้อยลง และเลือกที่จะเชื่อใจคน เฉพาะคนที่เชื่อใจได้เท่านั้น แล้วนั่นนะคะ ก็คือจะต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็จะต้องใช้พฤติกรรมต่างๆนะคะ ในการพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะเป็นคนที่คุณไว้ใจได้นะคะ ไม่ใช่ง่ายๆเลย การที่จะเข้ามาให้คุณนะคะไว้ใจหรือเชื่อใจได้นะคะ ก็เหมือนกับ Snake อะค่ะ เขาจะเขาจะปกป้องตัวเองเสมอนะคะ ในสภาวะที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้นะคะ ที่มันต้องตาต้องใจคนรอบข้างของคุณคืออะไรนะคะ การต้องตาก็คือบุคลิกลักษณะที่มองเห็นหรือว่าการกระทำเนาะ ส่วนต้องใจก็คือบุคลิกของคุณตัวตนที่แท้จริงของคุณที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ มันคืออะไรที่ต้องตาต้องใจคนรอบข้างของคุณนะ อา สิ่งที่คุณเป็นนะคะ แล้วก็ต้องตาต้องใจคนรอบข้างของคุณน่ะ คืออะไร คือความจริงใจของคุณนะคะ การแสดงออกของคุณที่สามารถทำให้คนรอบข้างอะค่ะ เขารู้สึกว่าเขาได้รับความจริงใจ เขาได้รับความยุติธรรมนะคะ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณแสดงออกในทุกๆอย่างอะค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงว่าคุณน่ะผ่านการคิดการไตร่ตรองมาดีแล้วนะคะ คุณไม่ใช่คนที่แบบว่าพูดอะไรลอยๆ อยากทำอะไรก็ทำ อยากพูดอะไรก็พูด แล้วก็ไม่ได้รับผิดชอบกับสิ่งนั้นนะคะ คนรอบข้างของคุณน่ะ เขาได้เรียนรู้ว่าตัวคุณน่ะค่ะเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง ลงมือแล้วเนี่ย หมายความว่าผ่านการคิด ผ่านการศึกษา ผ่านการวิเคราะห์สังเคราะห์ ไตร่ตรองมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้คนที่คุณคบ นั่นก็คือคนคุณภาพที่คุณคัดกรองมาแล้วว่าคนกลุ่มนี้ควรที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็มีคุณค่านะคะ ที่จะอยู่ในชีวิตคุณ แล้วนั่นน่ะมันส่งผลให้เขารู้สึกว่าการที่เขาได้เป็นหนึ่ง ในคนที่อยู่ในชีวิตคุณหรือว่าเป็นหนึ่งในทีมงานคุณเนี่ย เขาก็สามารถผ่อนคลายจิตใจได้นะคะว่าคนอื่นๆก็คงเป็นคนที่ถูกคบถูกคัดเลือกมาแล้วเป็นอย่างดีด้วยเหมือนกัน เป็นคนที่มีแนวคิด เป็นคนที่มีลักษณะของ mindset แบบเดียวกัน มีเป็นคนที่มีพลังงานนะคะ ที่ต้องการที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จแบบเดียวกันนะคะ มีความมุ่งหวังตั้งใจในอนาคตแบบเดียวกัน สร้างความมั่นคงได้แบบเดียวกัน เป็นคนที่คบได้นะคะ แล้วเนี่ยค่ะ มันก็คือความสิ่งที่สิ่งที่คุณต้องตาเขาก็คือว่าคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งมีความรับผิดชอบนะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะคิดหรือทำอะไรก็ตามอ่ะ โดยไม่ได้ทิ้งหน้าที่ทิ้งงานโดยพลการนะคะ แล้วการที่คุณจะเลือกคบคนเนี่ยก็คือคนคุณภาพ แล้วสิ่งที่ต้องใจของเขาก็คือคุณนะคะ ได้เลือกเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีม ได้เลือกเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคนที่จะอยู่ในชีวิตของคุณ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าคุณน่ะเลือกมาด้วยความยุติธรรมนะคะ เลือกมาด้วยความสามารถ ถ้าคุณนะคะเป็นหัวหน้างานแล้วเป็นคนที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตเข้ามาในทีม คุณนะคะ ก็เลือกเขาเข้ามาด้วยเกณฑ์ของการประเมินความสามารถความเหมาะสมนะคะ เลือกด้วยศักยภาพที่แท้จริงอ่ะ ไม่ได้เลือกมาที่ว่าเป็นลูกของใคร มีใครที่เขาหนุนหลังหรือว่าเป็นคนที่ถูกฝากฝังมา แต่คุณเลือกที่ความสามารถเป็นที่ตั้ง แล้วการันตีได้ว่าทุกคนที่อยู่ในชีวิตคุณนะคะ คือคนคุณภาพแล้วเขาก็สามารถที่จะเชื่อได้ว่าคนในทีมนี้ คนที่อยู่กับคุณ คือคนที่เขาอะค่ะไว้ใจได้ แล้วก็สามารถที่จะหวังใจได้นะคะว่าจะเป็นทีมที่ support กันไปในอนาคตด้วยความก้าวหน้าค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองอะได้เรียนรู้นะคะ รู้จักที่จะเลือก รู้จักที่จะรอ รู้จักที่จะคบคน แล้วก็รู้จักที่จะบริหารงานด้วยความเป็นธรรม เขาก็เลยเกิดความสบายอกสบายใจนะคะ ต้องตาว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรด้วยความจริงใจ ต้องใจด้วยความที่ตัวเขาคือคนคนนั้นที่คุณเลือกนะคะ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกที่ยุติธรรม การคัดเลือกที่เหมาะสม แล้วก็เขาอะค่ะเป็นคนที่ผ่านคุณสมบัติในการคัดเลือกของคุณ เขาภูมิใจในตัวเองที่เขาได้เป็นหนึ่งในทีมงานคุณภาพ หรือว่าเป็นคนคุณภาพที่ได้เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สองค่ะ ต่อกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สามนะคะ ก็คือการ์ดใบนี้แซลมอนนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ เป็นเหมือนปลาแซลมอนที่ว่ายทวนน้ำนะคะ คุณจะถ้าเกิดว่าอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องไม่ดีนำอาจจะหรือว่ามีแนวโน้มจะนำความทุกข์ความยากนะคะ ความไม่สบายอกสบายใจหรือว่าการถ่วงความเจริญเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คุณจะไม่ทำนะคะ คุณจะคัดค้าน คุณจะเป็นคนที่แบบมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ รักในความก้าวหน้านะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามนะคะที่จะอะไรหรือใครนะคะที่จะดูแล้วไม่โอเคไม่ดีกับชีวิตคุณเนี่ย คุณจะเลือกไม่ทำนะคะ คุณพร้อมที่จะสวนกระแสนะ ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่แบบว่ารู้ว่าอะไรที่ดีอะไรที่ไม่ดีในชีวิตนะคะ ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่ตัดสินใจได้แล้วว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตเนี่ย คุณพร้อมที่จะปล่อยนะคะ รวมถึงคน รวมถึงงาน รวมถึงความรู้สึกนะคะ ที่มันจะนำความ toxic เข้ามาในชีวิตเนี่ย คุณจะสามารถชะล้างมันออกไปได้เลย หรือว่าเททิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็จะรับเฉพาะพลังงานที่ดีๆนะคะ พลังงานที่มันเป็น passion ที่จะส่งเสริมความก้าวหน้าเท่านั้นนะคะ คุณจะดูแล้วนะคะ เป็นคนที่มีความฉลาดนะ วิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ คิดแล้วคิดอีก คิดจนคุณสามารถตกผลึกได้ว่าเรื่องที่ไม่ดีตัดออกไปเลย แล้วก็ไม่กลัวด้วยนะคะ ไม่กลัวผลของการตัดคนไม่ดี แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีออกมาในชีวิต แล้วก็ยินดีจะรับนะคะ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่สนับสนุนการก้าวหน้าในชีวิตนะคะ สร้าง passion ให้ตัวเองแม้ว่าสิ่งนั้นนะคะ อาจจะมีความเสี่ยง อาจจะใช้เวลานาน อาจจะทำให้คนมองไม่ดีนะคะ แต่ถ้ามั่นใจแล้วว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง คุณจะรับสิ่งนั้นไว้เข้ามาในชีวิต ไม่ได้กลัวอำนาจ ไม่ได้กลัวแบบบารมีของคนที่แบบว่าเป็นคน toxic ใดๆด้วยนะคะ พร้อมสู้พร้อมลุย เพื่อที่จะให้ตัวเองอะค่ะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่รับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าเป็นตัวรั้งถ่วงรั้งความเจริญความก้าวหน้าเป็นอันขาดนะคะ พลังงานเด็ดเดี่ยวมากๆนะคะสำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สาม ก็พลังของแซลมอนน่ะว่ายทวนกระแสอยู่แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วมันต้องตาต้องใจคนรอบข้างคืออะไร ต้องตาก็คือสิ่งที่เขาเห็นแล้วเขาชอบเนาะ ต้องใจก็คือสิ่งที่คุณทำแล้วเขารู้สึกว่าเขาปลาบปลื้มยินดีนะคะ กับสิ่งที่คุณทำ อุ้ย อาสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วมันต้องตาต้องใจคนรอบข้างของคุณมากๆเลยอันดับแรกขอพูดในเรื่องต้องตาก่อนนะคะต้องตาก็คือสิ่งที่คุณทำพฤติกรรมของคุณนะคะคุณนะคะเวลาที่แบบเกิดเรื่องราวที่ไม่ดีต่อใจนะคะเกิดเรื่องราวที่แบบว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งหรือการที่คิดเห็นไม่ตรงกันนะคะตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่พร้อมนะคะที่จะอลุ่มอล่วยนะคะคุณสามารถที่จะถอยหรือว่ายอมได้ถ้าคุณมองว่าการที่คุณถอยเนี่ยมันจะทำให้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในอนาคตนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเถียงคุณสู้ยิบตาคุณสู้ไม่ปล่อยแบบเนี้ยมันอาจจะเกิดการแตกหักนะคะแล้วก็มันจะเกิดผลไม่ดีในอนาคตได้คุณจะยอมถอยคุณจะยอมนะคะถ้านั่นน่ะมันจะทำให้เรื่องดีๆนะคะเกิดขึ้นได้ในอนาคตซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเป็นอนาคตของคุณและทีมงานนะคะคุณนะคะจะถึงแม้ว่าตัวคนตัวคุณนะคะจะรู้ว่ามันมีอุปสรรคนะคะแล้วก็ปัญหาที่มันกีดขวางคุณอยู่ข้างหน้าค่ะแต่คุณจะสู้ด้วยความใจดีความเป็นมิตรอะนะคะคุณจะ พยายามเอาความดีนะคะหรือว่าเอาความนุ่มนวลเนี่ยค่ะเข้าไปเพื่อประคับประคองสถานการณ์นะคะให้มันค่อยๆก้าวไปได้อะค่ะให้มันก้าวไปได้จนถึงที่สุดอะคุณจะยอมถอยหรือว่าแม้บางคนที่ไม่เข้าใจอะจะมองว่าคุณยอมแพ้นี่คุณยอมคุกเข่านี่คุณเสียเกียรติเสียงเสียศักดิ์ศรีนี่แต่จริงๆแล้วอะคุณนะคะมองข้ามไปมากกว่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณแข็งกร้าวแล้วมันจะต้องหักตอนนี้แล้วคุณจะต้องตกเป็นเบี้ยรองเบี้ยล่างนะคะแบบนั้นคุณก็ไม่ทำแต่ถ้าเกิดว่าคุณยอมถอยนะคะแล้วกลายเป็นการที่พยายามประคับประคองสถานการณ์แล้วก็ก้าวเดินไปพร้อมๆกันเพื่อชัยชนะในอนาคตนะคะคุณก็ยอมนะคะคุณก็พร้อมจะทำการที่คุณถอยบ้างช่วยเหลือบ้างใจดีบ้างนะคะมันก็ยังดีกว่าการที่คุณตกเป็นเบี้ยล่างถูกกระทำย่ำยีอะไรแบบนี้ค่ะแล้วสุดท้ายอ่ะมันจะนำไปสู่ความเป็นอิสระของคุณมันจะนำไปสู่ ไก่ชัยชนะที่คุณจะได้รับในอนาคตนะคะ ตอนนี้คุณก็พร้อมที่จะอดทนนะคะ พร้อมที่จะแบบเดินไปแบบ ห้าสิบห้าสิบ แบบ win-win solution เพื่อที่ในอนาคตอะค่ะ คุณมีเป้าหมายที่มากไปกว่านั้น ดังนั้นในตอนนี้คุณจึงยอมที่จะอดทนนะคะ ก็ไม่ถึงขนาดกลืนเลือด แต่ว่าอาจจะยอมกล้ำกลืนในบางสถานการณ์บางสถานะ เพื่อที่พอไปถึงจุดหมายแล้วเนี่ย คุณจะสามารถขยับขยายหรือว่าทำอะไรได้ในสิ่งที่คุณต้องการจะทำในอนาคตนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะทำให้แบบว่าเป้าหมายของคุณสำเร็จโดยที่คนอื่นนะคะ ก็อาจจะคาดไม่ถึง ซึ่งตัวคุณเองอะค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบขยายความหรือว่าไปอธิบายว่าสิ่งที่คุณจะต้องยอมทำตอนที่คุณจะต้องยอมรับการ win-win solution ในตอนนี้เพื่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในอนาคตโปรดเข้าใจคุณด้วย คุณจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ แต่ว่าตัวคุณนะคะ จะให้เป้าหมายหรือความสำเร็จอะเป็นตัวประกาศ ศักยภาพของคุณออกมาเองนะคะ แล้วก็มีคนนะคะที่เขาแบบอ่านออกมองเห็นนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกชื่นชมคุณนะคะ กับการที่คุณมีบุคลิกอ่อนโยนนะคะ มีบุคลิกที่แบบว่า อืม ประนีประนอม อันเนี้ยมันต้องตาเขามากนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาอ่านคุณออกในอนาคตก็คือแผนการใหญ่นะคะ สิ่งที่คุณต้องการเป้าหมายอันสูงสุดของคุณน่ะ มันมากไปกว่านั้น แล้วนั่นนะคะ ถ้าเขาอ่านใจคุณออก มันก็เป็นสิ่งที่ต้องใจของคุณ แล้วเขาก็พร้อมที่จะรอดูความสำเร็จของคุณ พร้อมที่จะรอดูนะคะ เรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ในสิ่งที่คุณทำ และเนี่ยค่ะ คือสิ่งที่คุณทำแล้วมันต้องตาต้องใจกับผู้คนที่พบเห็นนะคะ ความอ่อนโยนอ่อนน้อมของคุณ การที่คุณยอมที่จะ win-win solution ห้าสิบห้าสิบ แบบนี้ มันต้องตาเขานะคะ แล้วสิ่งที่จะต้องใจเขาอนาคตก็คือความสำเร็จของคุณจากสิ่งที่คุณทำในวันนี้ มันจะนำไปสู่การที่คุณได้เป็น number one นะคะ การที่คุณจะได้ยืนอยู่นะคะ ในจุดที่สูงสุด โดยที่ผู้คนหลายคนเนี่ยคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ แล้วนั่นก็คือแผนที่คุณได้วางไว้ล่วงหน้านะคะ ก็เนี่ยล่ะค่ะ ความที่คุณนะคะ เป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้คนรอบข้างของคุณ การที่คุณมีความคิดที่ซับซ้อน แล้วก็คุณสามารถที่จะทำทุกอย่างได้นะคะ ยอม ยอมที่จะ ให้คนคิดว่าคุณเป็นคนที่แบบกล้ากล้ากลัวกลัวเป็นคนแบบหยองหยองกลัวคนนั้นคนนี้แต่จริงๆ คุณซ่อนเป้าหมายหลักในชีวิตของคุณไว้แล้วนั่นนะคะ คือสิ่งที่ท้าทาย แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ผู้คนนะคะ เขาต้องตาต้องใจสิ่งนี้ของคุณค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ pick a card ของเราในวันนี้นะคะ หวังว่าคงจะชอบกันนะ ถ้าชอบไฟฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ